การเล่านิทานอาจจะเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างเด็กน้อยและผู้ใหญ่ การฟังนิทานอาจจะเป็นการรับรู้เรื่องราว มุมมอง ประสบการณ์ และวัฒนธรรมของผู้เล่า นิทานมลายูชุดนี้จัดทำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อสมา มังกรชัย ศูนย์สมุทรรัฐเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา จัดเก็บนิทานมลายู ณ พื้นที่อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นิทานเรื่องยักษ์ ในสมัยก่อน ชาวบ้านนิยมไปต่อไก่ในป่าเพื่อมาทำเป็นอาหาร การต่อไก่ก็คือการนำไก่ที่มีอยู่ไปตั้งไว้ในป่า ผูกไก่ไม่ให้หนีไป เมื่อเพื่อนไก่ได้ยินเสียงไก่ก็จะตามมา ชาวบ้านก็จะจับตัวไก่ป่าที่ได้ไปทำเป็นอาหาร อยู่มาวันหนึ่ง มีเด็กหนุ่มสองคนเดินทางเข้าป่าเพื่อต่อไก่ โดยไก่ที่ใช้จะต้องเป็นไก่ตัวผู้ที่เสียงไม่ดุ สามารถดึงดูดไก่ตัวอื่นๆให้เข้ามาหามันได้ ในระหว่างที่กำลังต่อไก่อยู่นั้น ได้มียักษ์ตนหนึ่งออกมาหามนุษย์กิน ระหว่างที่ยักษ์ตนนั้นกำลังเดินหามนุษย์กินอยู่ ก็ได้กลิ่นของมนุษย์โชยมาตามลม ซึ่งมันก็ส่งเสียงออกมาว่า มานอ มานอ ซึ่งเป็นภาษามลายู แปลได้ว่า อยู่ไหน อยู่ไหนนะ ฝั่งเด็กสองคนก็เกิดความสงสัยว่าใครกันนะ มาส่งเสียงมานอ มานอ อยู่ในป่า แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร เมื่อต่อไก่เสร็จก็กลับหมู่บ้าน รุ่งขึ้นทั้งสองคนก็เข้าป่าไปต่อไก่อีก แล้วก็ได้ยินเสียงมานอ มานอ อยู่ไหน อยู่ไหนนะ อีก เด็กชายทั้งสองคนก็เลยแอบซุ่มอยู่ในพุ่มไม้ เพื่อดูว่าเป็นเสียงของอะไร และแล้วสิ่งที่เด็กหนุ่มทั้งสองได้เห็นก็คือ ยักษ์ตนหนึ่งกำลังเดินอยู่ ทั้งสองคนก็ตกใจมาก วิ่งหนีไปซ่อนตัวอยู่ในบ่อน้ำ โดยไม่รู้เลยว่าบ่อน้ำมันนั้นน่ะเป็นของยักษ์เหมือนกัน ในระหว่างที่เด็กชายสองคนกำลังซ่อนตัวอยู่ ก็ได้มียักษ์มาตักน้ำที่บ่อ แต่พอยักษ์เห็นว่ามีมนุษย์อยู่ในบ่อก็กลับไปมือเปล่า รุ่งขึ้น ยักษ์ก็มาที่บ่อน้ำอีก แต่ก็เห็นมนุษย์อยู่ในบ่อ ก็กลับไปมือเปล่าอีก หลายๆครั้งเข้า ยักษ์อีกตัวก็ถามว่าไปตักน้ำตั้งหลายครั้งแล้ว ทำไมถึงไม่มีน้ำกลับมา ยักษ์ตัวนั้นก็บอกว่าข้าเห็นคน ยักษ์อีกตัวก็ถามต่อว่าอยู่ที่ไหน ยักษ์ที่ไปตักน้ำก็บอกว่าอยู่ในบ่อน้ำ ยักษ์ที่ถามก็เลยไปดูที่บ่อน้ำ ปรากฏว่ามีมนุษย์อยู่จริงๆ เห็นเป็นเด็กชายหน้าตาดี ก็ตัดสินใจรับมาเลี้ยงดู เพื่อจะเก็บไว้กินเป็นอาหาร ในระหว่างการเลี้ยงดูนั้น ยักษ์ก็เที่ยวมาถามเด็กๆเรื่อยๆว่า ตัวใหญ่ขึ้นหรือยังเจ้าหนู ฝั่งเด็กหนุ่มก็ตอบกลับว่า ตัวข้ายังเล็กอยู่ ไม่ได้คำตอบอย่างนั้น ยักษ์ก็จากไป สักพัก ยักษ์ก็จะมาถามอีกครั้งว่า ตัวใหญ่ขึ้นหรือยังเจ้าหนู ฝั่งเด็กหนุ่มก็จะตอบกลับไปเช่นเดิมว่า ตัวข้ายังเล็กอยู่ นานวันเข้า เด็กหนุ่มทั้งสองคนก็เริ่มคิดได้ว่าการที่ยักษ์รับตนมาเลี้ยงดูเนี่ยก็เพื่อจะกินเป็นอาหาร ทั้งสองคนจึงตัดสินใจหนีไปซ่อนตัวใต้กระทะใบบัว ซึ่งมีอยู่สองใบพอดี เมื่อยักษ์กลับมาจากข้างนอกและมองไม่เห็นชายหนุ่มทั้งสองคนก็ออกตามหา และส่งเสียงว่ามานอ มานอ อยู่ไหน อยู่ที่ไหนกันนะ เมื่อยักษ์ตามหาเด็กหนุ่มไม่เจอ ยักษ์ก็เดินจากไป เด็กหนุ่มทั้งสองคนเมื่อเห็นว่าปลอดภัย แล้วก็ออกจากที่ซ่อน แล้วก็หนีออกไปจากที่อยู่ของยักษ์ หนีออกไปเดินทางไปก็ไปเจอยักษ์อีกตนหนึ่ง แต่ยักษ์ตนนี้เป็นยักษ์ที่ไม่กินเนื้อมนุษย์ กินเฉพาะสัตว์ เด็กหนุ่มหนึ่งในสองคนนั้นตัดสินใจอยู่กินกับยักษ์ตนนี้ ฉันสามีภรรยา จนมีลูกด้วยกันสามคน ส่วนเด็กหนุ่มอีกคนก็กลายเป็นองครักษ์คอยดูแลเพื่อนกับยักษ์ อยู่มาวันหนึ่ง มีครุฑออกมาอาละวาดและจับมนุษย์กินเป็นอาหาร ชายหนุ่มทั้งสองคนก็หนีไปซ่อนในกลองใบใหญ่ ระหว่างนั้นก็วางแผนกันว่าจะทำอย่างไร ที่จะสามารถกำจัดครุฑตัวนั้นได้ จนท้ายที่สุดชายหนุ่มที่เป็นองครักษ์ก็ออกไปต่อสู้กับครุฑจนสามารถได้รับชัยชนะ แล้วทุกคนก็กลับมาอยู่อย่างสงบสุขอีกครั้ง